ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยแย่แมตช์วันนี้นะครับผมเป็นเกมมินิเกมหรรษานะครับผม เราเคยเล่นกันไปหลายรอบแล้วนะครับผม แต่วันนี้พี่เติม Robux มาเพื่อคัดสรรแมตช์เฟี้ยวๆแมตช์มันๆแมตช์ตลกฮาๆมาเลย เพื่อคัดสรรมาให้น้องๆได้ชม โอเค จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมไปกันเลยฉลามกำลังไล่พวกเรามาแล้วอาจจะไกไปแล้วแหละแล้วเตรียมอาจจะไกอ่าฮะแมทซื้อทั้งนั้น <laughs> อ่าฮะมันจะได้แบบว่าตื่นตาตื่นใจแบบรูปแบบใหม่ๆบ้างอาจจะไกอ่าฮะอ่าฮะอาจจะไกอาจจะไกแล้วนี่ฉลามเร็วฉลามมาแล้วพวกเราอ่าฮะซื้ออย่างเดียวตอนนี้อาจจะไกอ่าฮะว่าซื้อแมทเลยเหรอแน่นอนอาจจะไกให้น้องๆได้เล่นหน่อยวันนี้อาจจะเกได้แบบอ่าฮะมีแมทใหม่ๆหรือแมทแบบไม่คุ้นตาอะไรเงี้ยที่มันไม่เคยออก <laughs> วันนี้ก็จะจัดแล้วอาจจะเกยไปเลยเย้ โอเคเอาของง่ายจังวะนี่ฉลามอะไรวันนี้โคตรง่ายเลยอาจจะเกยโอเคจัดไปอย่าให้เสีย <laughs>
มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อม เกมกระโดดเชือกเชือกเชือก
กระโดดยังไงวะเนี่ย <laughs> กระโดดยังไงเตรียมพร้อมกระโดดแล้วล่ะอาจจะเกยกระโดดอาจจะเกยกระโดดอาจจะเกยอ่าฮะอ่าฮะกระโดดเชือก <laughs> กระโดดแล้วล่ะอาจจะเกยกระโดดแล้วล่ะโอเคแล้วล่ะอ่าฮะมาแล้วอาจจะเกยมาได้มาได้อ่าฮะมาแล้วมาได้อาจจะเกยหมุนมาเลยอาจจะเกยงานดีอ่าฮะขอให้บอกอาจจะเกยมาแล้วล่ะอาจจะเกยปราบโอเคปราบอ่าฮะเรียกวันนี้ได้มาเอาเนี่ยอ่าฮะให้หายไปไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ยทำไมมันบางเรื่อยอ่าฮะทำไมคนมันบางไปเรื่อยๆอาจจะเกยจะเกยกระโดดแล้วแหละกระโดดแล้วแหละกระโดดแล้วแหละ กระโดดแล้ว มาละอาจจะเกยอ้วนเองแหละจะใครละครับอ่าฮะ เย้ อ่าฮะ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 โอเค เย้ อ่าฮะเท่จริงเลยอ้วนเองแหละจะใครล่ะอาจจะเกย
มาละสี่มุมแห่งโชคชะตา ในใต้ทะเลลึก
อ่าฮะสีแดงสีน้ำโชคพวกเราอ่าฮะมาละสีแดงพวกเราแล้วอาจจะเกยอ่าฮะสีเหลืองไม่รอด สีเหลืองไม่รอดอ่าฮะอ่าฮะแมตช์นี้สวยจริงเลย14 Robux ใช้ได้ ซื้อแม่งทุกแมตช์ให้สีแดงดิจะไปไหนล่ะไม่ต้องไปไหนหรอกสีแดงพวกเรามาแล้วแล้วเย่เย่
สีแดงคือสีนำโชค
อาจจะเกยจะเกยอ่าสีเขียว อ่าฮะเย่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 อาจจะเกยจะเกยจะเกย แล้วพวกเรามาทางนี้กันเลยแล้วสีแดงเฮ้ อ่าไปน้ำเงินกันหมดน้ำเงินนะระวังนะต่อไปน้ำเงินนะหายแล้วแล้วสีแดงพวกเรานั่นไงน้ำเงินบอกแล้วไม่เชื่ออ้วน ไก่แล้ว แล้วพวกเรา ไปไหนกันไอ้นั่นแหละต่อไปสีน้ำเงินแล้วแหละพวกเราบ๊ายบายลาก่อนละอาจจะเกยสีแดงนำโชคบอกแล้วไม่เชื่ออ้วน ไม่เชื่ออ้วนกันเอ้ย บอกไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยว่าสีแดงสีแดงนำโชคอ่ะชา ว่าชนะคนเดียวเลย มาแล้วพวกเราอ๋อนี่คือการวิ่งแข่งครับวิบากแคนยอนอ๋อ อ่าฮะไปแล้วแหละพวกเราเตรียมพร้อมอาจจะเก๋อ้วนไปแล้วล่ะอาจจะเก๋มาแล้วครับอ้วนเองแหละอาจจะเก๋จะเก๋จะเก๋วันดีฉันเองแหละอ้วนจีอาจจะเก๋อาจจะเก๋มาแล้ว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 อาจจะเก๋ฮายฮายไปแล้วแหละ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 ยูฮูยูฮูยู ยูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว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 อ๋อการวิ่งแข่งครับอ่าฮะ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 ฮายฮายอ่าฮะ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 อ๋อที่สามก็ยังดีพวกเราไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะอาจจะไกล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 แล้ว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 ที่สองเหรอหรือไงที่สามก็ยังดีเย้อาจจะไกลโอเค อ่าวิ่งแข่ง แคนยอนเลยล่ะเนี่ยเจ๊เก๋ มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมนี่คืออะไรเขาวงกตพวกเราเราต้องออกไปกันแล้วอ้าวอ่าฮะเฮ้ยแล้วหัวฉันติดได้ไงเนี่ยฮัลโหล ช่วยฉันด้วยอ้าวอ๋อฮะ อะไรวะเนี่ยอ้วนงงเลยอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ้วนงงเลยไปด้ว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 ยไปเร็ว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 พวกเราอาจจะเกยจะเกยจะเกยไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะ ไปแล้วแหละไปแล้วแหละแล้วแล้วแล้วเจอเพื่อนแล้วเย้อาจจะเกยว่าไงเพื่อนเฮ้ยทางนี้เพื่อนอ๋อไปแล้วเพื่อนไปแล้วแหละอาจจะเกยทางนี้แหละเพื่อนอ่าน่าจะใช่ปะวะใช่ไหมเนี่ยทางนี้ไหมเนี่ยเพื่อนฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเปิดดิฮัลโหลประตูอ่าฮะอ่าฮะเฮ้ยเพื่อนฉันรอดแล้วล่ะแล้วฉันล่ะฉันล่ะ ฉันล่ะเฮ้ยแล้วฉันรอดเฉยเลยอ๋อฮะเย้โอ้โหทำดีมาก งงเลยล่ะพวกเราอาจจะเกยมาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมอ๋อฮะนี่คืออะไรเฮ้ยหลบแล้วมันกำลังขยับบล็อกอะอาจจะเกยจะเกยจะเกยอ้วนเองอ้วนเองอ้วนเองอาจจะเกยให้สีชมพูสีชมพูระวังสีชมพูกับสีเทาพวกเรา นี่มันรูปอะไรเนี่ยแมวหน้ายิ้มเหรอเนี่ย หวัดดีอาจจะเกยแมวหน้ายิ้มเนี่ย อ้วนเองละอาจจะเกยอาจจะเกยไปแล้วแหละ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  อาจจะเกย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  ไปแล้วไปแล้วแหละไปแล้วแหละอาจจะเกยจะเกย
ให้ทำไมสองนี้มันไม่ขยับเลยเนาะสองอันนี้มันยังไม่ขยับเลยนะพวกเราอาจจะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกย
มันขยับแล้วอาจจะเกยไปแล้ว
สีเหลืองแล้วแหละ สีเหลืองแรงฤทธิ์
เฮ้ยอ๋อเกือบแล้วอาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยไปละอาจจะเกยไปแล้วแหละไปแล้วแหละอาจจะเกย อาจจะเกย เฮ้ยอ๋อ ไม่รอดพวกเรา
มันต้องดวงเลยนะเนี่ยพูดถึงเนี่ยแมตช์เนี้ย14 Robux
ฉัน
มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมเราอยู่สีแดงพวกเรา
อาจจะเกยเขาให้ทำอะไรเนี่ย
ฮะไปดิรอเลยล่ะอาจจะเกยอาจจะเกยไปก่อนเลยพวกเราอาจจะเกยแล้วไงต่ออาจจะเกยแล้ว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 ไปดิไปดิเราสีแดงอ่ะแรงฤทธิ์อยู่แล้วอาจจะเกยไปดิไปดิกดปุ่มมาเลยกดเลยเพื่อน <laughs> กดเลยโอเคกดแล้วไงอะเพื่อนอาจจะเกยกดดิ
รอเลยล่ะ
อาจจะเกยฝั่งโน้นเพื่อนฝั่งโน้น
อ้าวโอเค
ไม่เป็นไรแล้วอ้อยอ้อยอ้อยไปแล้วไปแล้วพวกเราแล้วทำภารกิจแล้วอาจจะเกยจะเกยสีแดงสู้สู้สีแดงมาลายเร็ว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 อาจจะเกยอาจจะเกยเร็วเพียงเราแค่กดปุ่ม
อ๋ออ๋อเกือบแล้ว
เกือบแล้วกดได้ไหมเพื่อน กดได้ไหมเพื่อน กดได้ไหมอาจจะเกยกดได้ไหมอาจจะเกย
ไปแล้วตายแล้วล่ะอาจจะเกียกเกียก
แล้วเพื่อนมาแล้วอ้วนมาแล้ว
อาจจะเกยอ้วนมากดแล้วครับอาจจะเกยกดแล้วล่ะ
เปิ้งกดดิเฮ้ย
อ่าฮะกดแล้วไงต่อก
ดแล้วกดแล้วพวกเรา อ้วนกดแล้วอาจจะเกยอ้วนกดแล้วไงต่อ อาจจะเกยอาจจะเกยเกยไปแล้วไปแล้วไปแล้วให้กดตรงไหนอีกโอ้ตรงนู้นอีกแล้วเพื่อนแล้วไปกันเลยอาจจะเกยจะเกยไปเด้
อาจจะเกย
ไปเลยเพื่อนไปไปไปเด้ไปไปไปเร็ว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 แล้วปืนใหญ่จะทำงานแล้วแล้ว
อาจจะเกยกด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 แล้วอีกนิดเดียวปั๊บ
กดแล้วไงต่อเย้
อ่าฮะ
สีแดงเป็นผู้ชนะอ๋ออ้วนเป็นพระเอกนี่มา แน่นอนอาจจะเกย มาแล้วพวกเราเขาบอกว่าแผ่นดินจะไม่มีสมดุลคืออะไรยังไง แบบนี้เล่นยังไงครับ ยังไงยังไงพวกเรา ยังไงล่ะอย่างนี้ไงล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แผ่นดินมันกำลังจะพังลงไปไงล่ะพวกเราอาจจะเกยเตรียมให้ดี
อ่าฮะ
อ่าฮะมีนงมีหนามขึ้นมาด้วยฮัลโหล อาจจะไกลจะไกลนี่คือปุ่มอะไรพวกเรากดได้ไหม
กดแล้วล่ะอาจจะไกลกดแล้วหนีด้วยกดแล้วหนีด้วยโอเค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 
อยู่ไปปลายไว้ปลอดภัยกว่าอยู่ไปปลายไว้ไปปลายขอบแผ่นโอเค โอเคกดดิเพื่อนกดเลยกดดิ
อยู่ตรงปลายนี้ไว้ก่อน <laughs> อาจจะไกลอีก23 วิเท่านั้นพวกเราจะรอดแล้วล่ะแล้วอาจจะไกล จะรอดไหมว่าจะรอดไหมเฮ้ย เฮ้ย ช่วยอ้วนด้วยอ้วนกลัว เหยียบก่อนแล้วป๊อบโอเคโอเคเฮ้ย เฮ้ย ช่วยอ้วนด้วยอ้วนกลัว ระเบิดเฉยอ๋ออีก2 วิเองฮัลโหล ฮัลโหลอีก2 วิเท่านั้นเองอ่ะดูดิโอ้ จบเลย <laughs> มาแล้วพวกเราอ้วนเป็นคนบังคับพวกเราเอาละอาจจะเกยจะเกยอ่ะฮะเตรียมพร้อมฮะหวัดดีหวัดดีหวัดดี อาจจะเกยอ้วนอีกแล้วอ้วนอีกแล้วฮ่าฮ่าเลี้ยวนี่เลยล่ะอาจจะเกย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 ฮ่าเลี้ยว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 นี่นะไม่ต้องไปไหนไกลหรอกพวกเองอ่ะอาจจะเกย ไม่ต้องวนไปไหนไกลหรอกเอาแม่งไกลๆนี่แหละอาจจะเกยเอาแม่งไกลๆนี่แหละอาจจะเกยจะเกยจะเกย เสร็จอ้วนละอาจจะเกยอ้วนจะฆ่าให้หมดป้าบป้าบป้าบเตรียม <laughs> อ้วนจะฆ่าให้หมดจะหมดแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปไหนไกลเด็กๆ <laughs> ไม่ต้องไปไหนไกลน้องๆเดี๋ยวพี่จัดการให้อาจจะเกยป้าปลาปลาป้าอ้วนผู้บังคับบัญชาอาจจะเกยตายแน่ตายแน่อาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกย อาจจะเกย ไปนู้นบ้างอัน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 นู้นบ้าง เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวนั้น เหลือคนเดียวนั่นแหละเย้อาจจะเกยอ้าวมันเก่งนี่นะแน่นอนโอเคมาแล้วอ่าฮะอ่าฮะจิกกระตากกระตากให้กระตากไปทางนี้กระตากกระตากทางนี้ลูกโอเคเข้าไปเลยบ้านเราอยู่ตรงนั้น เฮ้ยสีนี้น่าจะพิเศษหน่อยเปล่าสีเนี้ยไอ้สีนี้ของฉันหรือเปล่า ไอ้สีนี้ของฉันหรือเปล่าบ้านฉันหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยบ้านฉันหลังไหนวะเนี่ยหลังนี้ฮัลโหลมัวแล้วไอ้อ้วนมัวบ้านแล้วอาจจะเก๋จะเก๋ผักมาผักมาขอบใจมากโอเคขอบใจมากขอบใจมากอาจจะเกยกระตากกระตากอ่าฮะอ่าฮะกระตากกระตากกระตากดีมากดีมากเฮ้ยเฮ้ยอย่าพักมันเข้าตรงนั้นแล้วอาจจะเกยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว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 อาจจะเกยกระตากกระตากอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะมินิเกมหรรษามีเกมนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยอาจจะเกยอ่าฮะเกยไปแล้ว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 แล้ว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 อ่าฮะอ่าฮะจิกจิกกระตากกระตากจิกจิกให้ไก่ไปไหนหมดวะใครได้เยอะวะโอ้โหไอ้นั่นได้คนเยอะเลยอ่าฮะยังหอดเฮ้ยถ้าเราไปไล่ไก่ของบ้านมันออกมาได้ไหมเฮ้ยเราชนะเหมือนกันเย้อ๋อ อาจจะเกยอ่าฮะโอเคได้6ตัวก็ยังดีอ่าฮะ
มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมอ๋อเมืองแร่ล้าง
อาจจะเกย
พวกเราต้องตะลุยเมืองแร่ล้างไปนะครับผมไม่ถึงเส้นชัยเตรียมพร้อม
ไปแล้วล่ะอาจจะเกยอ้วนมาแล้วไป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 อาจจะเกยจะเกยจะเกยมาแล้วแหละมาแล้วแหละมาแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละอาจจะเกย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 ไปแล้วแหละไปแล้วแหละอาจจะเกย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 ไปเร็ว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 ข้ามสะพานเร็วอ่าฮะนี่คือสะพานมรณะมรณะอีกแล้วอาจจะเกยจะเกยไปแล้วแหละไปแล้วแหละอาจจะเกยโอเคโอเคอ่าฮะฮ่าเหินเป็นทาซานไปเลยอาจจะเกยจะเกยจะเกยแล้ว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 จะถึงแล้วจะถึงแล้วเร็วพวกเราเร็วจะเกยจะเกยจะเกยทางไหนวะทางไหนวะทางนี้ไป
ไปละไปละข้ามสะพานมรณะ
อาจจะเกยอาจจะเกยจะเกย
อาจจะเกยไปละไปแล้วละไปแล้วละไปแล้วละเย้ อ่าฮะ อ่าฮะ อ้วนผ่านได้เฉยเท่จริงเลยจะเกยจะเกยจะเกยเย้อ้วนเองแหละ
จะใครล่ะอาฮะอาฮะ